สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายสิมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อจ้านี่ ยายสิมายัดอั่วกบเนาะพี่น้องเนาะ กบของยายนี่แหละ ยายเอามาเฮ็ดกินหมดล่ะ นอกจากยายสิเอามาเลี้ยงใหม่เนาะจ้าเนาะ นี่ ยายบ่ได้ซื้อดอกเด้อจ้าเด้อ นี่ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสิเฮ็ดยัดอั่วกบให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไป ยายสิเฮ็ด ตาทองยังไปหาของ หาผักอีตู่ไทย หาส้มเนาะจ้าเนาะ มาใส่ ยายก็สิพักถ่าเนาะจ้าเนาะ กบยายกะล้าง ลอกหนังแล้ว เสร็จสรรพแล้ว ตัดหัวอย่างงามๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ กบตัวใหญ่ๆ ยัดอั่ว <laughs> สวัสดีจ้า พี่น้อง ยายก็สิเฮ็ดกบยัดอั่วเด้อจ้าเด้อ กบยัดอั่วเนาะพี่น้องเนาะ กบกะเปลืองอยู่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ครับจังซี่ พี่น้องเอ้ย เอิ้นน้องสาวไปไสเนาะ ตัวนี้ก็จะสับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ที่อีสานบ้านเรา คนขายกับแถวบ้านเนาะ คนขายตลาด จักโตเนาะ สามโต สี่โต ใส่ลงหนัง แล้วก็สิมาสับ สับให้เป็นอันนี้มัน ยายบอกค่อยๆ ได้ยินบ่เนาะ ยายสิสับ เอาสับจังซี่ แล้วก็สับ สับมันแตก เป็นไส้มัน เป็นเนื้อ ยัดมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ ยายบ่ได้ไปหาช่วงนี้ หาบ่ค่อยได้ดอกนี่ ไข่มันอันนี้มัน พี่น้อง ก็ยัดกัน โอ้ แต่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิสับไปเรื่อยๆ เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนนะจ๊ะ เด้อจ้าเด้อ ให้ตาทอง ให้ตาทองมาพัก เท้า
สวัสดีครับ
ตาทอง
มาพี่น้อง มาสับกบ
สับกบเด้อจ้าเด้อ
สิยัดพุงพี่น้อง ยัดใส่ขี้โพน
สับจังซี่เด้อจ้าเด้อ สับให้มันมุ่นๆ ก่อนจังสิได้ตำบักพริกเนาะจ้าเนาะ นี่ ยายบ่ได้ไปทางไหนดอก มื้อนี้สิเฮ็ดกินแซ่บๆ ไปเลยเนาะเฒ่าเนาะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก อยู่ในเฮือนในซานเลยจ้าเด้อ บ่ได้ไปหาหยังดอก มื้อใดไปก็ได้ไป
จักจะไปหาหยังดอกพี่น้อง
เออ มื้อแน่ก็ไปเนาะเฒ่า มื้อแน่ก็ได้มีเวลาก็เพิ่นก็มาหาไป ก็เขาไปหาหยังเดี๋ยวนี้ สอนก็บ่อันนี้เนาะเฒ่าเนาะ
หยังก็บ่มีดอกพี่น้อง
ยายก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เห็นอยู่จังซี่แหละเนาะจ้าเนาะ ยัดอั่วกบ เพิ่นขายตัวหนึ่งจักบาทบุเนาะ โอ้ย สามโต ยายบัดซื้อมามื้อนั้น ยายบัดไปซื้อมามื้อนั้น สามโต 60 บาท 60 บาทบ่วะ หรือสองโต 60 บาท ยายก็บ่ฮู้ เพิ่นขายในตามตลาดนัด แต่ตัวนี้ยายเฮ็ดกินเองเนาะจ้าเนาะ ทำกินเอง มีแต่แม่เป็นน้ำมันนะจ๊ะ พอแหลกแล้วเฒ่า ตำพริกต่อเฮาบัดนี้ คันใส่บักพร้าวก็แซ่บๆ ได้เฒ่า สูตรใส่บักพร้าว ตัวนี้ยายเฮ็ดแบบธรรมดาเนาะ เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบอีสาน ยัดอั่วกบ ซอยขิงไข่ นี่ ซอยตะไคร้เด้อจ้าเด้อ ซอยตะไคร้ตำใส่ ตำใส่โตที่ยายสิยัดเนาะจ้ะเนาะ ใส่กับโตที่ยายพักไว้นั่นแหละ ที่เนื้อมันขามันนั่นแหละ หามาก็เอามาทำกิน คันแม่นเพิ่นขาย เพิ่นก็ขายโลละ 100 เด้อจ้า นี่ โตมัน โลละ 100 โตใหญ่ๆ มันนี่ หมู่เพิ่นเลี้ยงขาย แต่ยายเลี้ยงแต่กิน แต่กิน เนาะจ้า จักสิไปทางไหน ตาทองก็บ่ค่อยสบายเด้นี่ ไข้ พี่น้องเอ้ย ข้าวบ่มี ใส่ขิงไข่ลงไป ตะไคร้
พริกไทยเลยพี่น้อง
พริกไทยลงไปด้วย นี่ ตำ พี่น้อง ตำมันแหลกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขิงไข่ตะไคร้ มีแต่ของฮ้อนๆ มีแต่ของเผ็ดๆ เลยเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
มีแต่ยา มีแต่ยาฮ้อนเลย คันหอมแต่พริกไทยกับขิงไข่ก็เป็นตาน่าแซ่บล่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
แห้งลงไป
ใส่หมด ย่านเผ็ดแฮงพุ้น
มันมีแต่เครื่องเผ็ดๆ อยู่แล้ว กระเทียมลงไป นี่จะต้องแกะ
แกะก่อนพี่น้อง เข้ามา กระเทียม หัวหอม
หัวหอมลงไป
เกลือพี่น้อง
เกลือลงไป หลานชายมาเปิดประตู บ่ได้ลูกคืน <laughs> หลานชายน้อยที่เขามา เปิดประตูอยู่ แอะแอะแอะอยู่ หลานชายหัวอันนี้เปิดอยู่ แอะแอะแอะอยู่ ที่เขามาหายาย กบลงไป นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง น้ำมันลงไปนำ นี่ เห็นบ่ ตำ คุเล่คุเล่ให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ นั่น นี่แหละเขาเรียกว่าอั่วกบ มักไผมักมัน คนนี้เพิ่นก็บ่ฮู้กินเด้อจ้าเด้อ เนาะเฒ่า <laughs> มักไผมักมัน ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้ะเนาะ ตำ ทำมันเข้ากัน ตัวนี้
ใส่บักขามเลยเนาะ
บักขาม ยอดบักขามเลยจ้าเด้อ ใส่ยอดขามลงไป นี่ นี่พี่น้อง ตะไคร้ ผู้นี่ ผักอีตู่ไทย จ้า หรือใบตะเภา เนาะเฒ่าเนาะ เออ มีแต่เผ็ดๆ เลย พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ใบตะเภา
ใส่มีดบ่ทันใจได้ใส่มือ
<laughs> นี่ นั่น โอ้ย หอมล่ะพี่น้อง หอมแล้ว นี่ ตำเข้ากันอีกเนาะจ้ะเนาะ สูตรของตาทอง นี่พี่น้อง นี่ เข้ากันหมดแล้ว ยายก็สิยัดบัดนี้ จ้ะเนาะ นี่ ยัดอั่ว นี่จ้ะ ยัดแบบนี้ พี่น้อง
บ่ต้องยัด
แต่ขนาดเดี๋ยวนี้บ่มี
บ่ต้องยัดแน่นแฮงปานใดดอกยาย
เออ
มันเหลือก็ใส่ใบตองหมกเอา
ยายก็ยัดจังซี่เด้อจ้าเด้อเอาพุงมันออก นี่เห็นบ่นี่เขาเรียกว่ายัดอั่วเนาะพี่น้อง ยายเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายบ่มีอันนี้ยายก็เอาถุงยาง <laughs> ภาษา
จ้า
บ่มีถุงมือ แต่มือสะอาดดีอยู่หากยาย ย่านพี่น้องเพิ่นเว้ายายก็เลยเฮ็ดเอาถุงมือดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ ยายก็ล้างสะอาดอยู่มือ พี่น้อง ยายยัดจังซี่แล้วเอาไปย่าง หอมห่วยห่วยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ นั่นงาม บ่จ้า ยัดไปเรื่อยๆยัดไปอุ้ย
บ่ต้องยัดหลายโตปานใดดอกเขาสิหาโตก็กินอิ่มดอกพี่น้อง
รุดมือ เออ
ตัวเดียวก็กินบ่หมด
มันตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่พี่น้อง
มันตัวใหญ่ดิ กบมันตัวใหญ่ นี่พี่น้อง งามดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ ข้าวหนึ่งเราไปดังไผ่ จะทองไปดังไผ่เนาะจ้ะเนาะ ยัดเดียว ยัดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยแต่ที่ก็หอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยัดเดี๋ยวไข่เอ้ย น้องบ่ทันอันนี้หอมห่วยห่วยขึ้นมาเลยค่ะเอ้ย
อ้าว บัดนี้สิป้าสิไปดังไฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า นี่ยายยัดแล้ว ยายก็จะเอาไปปิ้งเนาะจ้าเนาะ นี่ ยัดแล้วยายจะเอาไปปิ้ง จ้า จ้า ยายจะเอาไปปิ้ง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ได้ห้าโตเนาะจ้าเนาะ ห้าโต นี่พี่น้อง ยายเฮ็ดแล้วก็มาเบิ่งตาทองหุงข้าวเนาะจ้าเนาะ หุงข้าวหม้อ น้ำ แต่น้ำมันนี่มันแซ่บเลยเนาะเฒ่าเนาะ
แซ่บ
เออ
ใส่แกง
น้ำข้าวแต่ก่อน
แต่กี้ใส่แกงเห็ด
เออ แต่กี้เพิ่นเอาเป็นน้ำนมได้ เอาใส่เกลือน้อยๆ แม่นบ่ เป็น
น้ำข้าวกับน้ำ
เออ แต่กี้น้ำนมพ่อแม่เพิ่นน้อย ก็เลยให้กิน สมัยพ่อสมัยแม่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
พี่น้อง เอาไฟออก แล้วก็มาย่าง ย่างยัดอั่วกบ พี่น้อง นั่น นี่
โอ้ สิกินใหม่เลยวะ
หอมห่วยๆ เลย <laughs> ไปเด้อเนาะเฒ่า ไฟออกแล้วก็ ตัวบัดนี้ค้างไว้ให้มันสุก <laughs> นั่น นี่ เอามาย่างเลยจ้าบัดนี้ นี่
มาอีกตัวหนึ่ง
ก็หาตัวว่าลูกพี่ นี่พี่น้อง นั่น เอาตัวใหญ่ๆ ไว้ทางในที่เนาะเฒ่า ไปแล้วเนาะจ้าเนาะ ปิ้งบัดนี้ <laughs> นี่พี่น้อง พลิกเลย พลิก พลิกปึ๊บ นี่ เห็นบ่ นี่ เอานี่โปกไปอีกเนาะจ้าเนาะ หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว ไปปิ้ง
เอาไปพี่น้อง
นี่พี่น้อง เห็นบ่ เหลืองอร่าม ย่อยหยาดๆ คุณทุกคน แยกออก นี่พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ มา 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 กินในใจเด้อ นี่เห็นบ่ หอมๆ เลย สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ กินมือดีกว่าแสบนี่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวนี้อยากกิน ตะทอง ฮอดโอ้ยนี่พี่น้องแซ่บแซ่บมากมากมาก แซ่บมาก
เออ
มามาพี่น้องทุกคนทุกคนมามา
เออ
กินยำบัวกบ ตัวนี้ปลาแห้ง นี่เขาเอิ้นปลาหยังเขาน่ะ
ปลาเค็ม
ปลาเค็มแห้งเด้อจ้าเด้อนี่
เขาเอิ้นปลาดุก
ปลาดุกปลาซองว่ะ กระซองน้ำมักก็คือก็เลยซื้อมาให้กระซองขึ้น มามา เดี๋ยว มามามาแฟนคลับทุกคน ผู้ใดหมูกินแฟนคลับยาย <laughs> เขามักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ หอม เนาะที่แซ่บๆไปเลยมื้อนี้ โอ้แซ่บ แซ่บมันทั้งสองอย่างกินกับตาทอด แล้วก็สิไปแบ่งพี่แบ่งน้อง
ว่าสิเฮ็ดลองคอเลย มันลองอะไรอยู่นะ
แซ่บเด้ เฮ็ดเนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้องเขาว่าสิเฮ็ดกินน่ะ กบกับเปลือกมันเนาะก็เฮ็ดแบบนี้ คนเดียวก็ กินบ่หมด ตัวนี้ก็ กินบ่หมดคือกัน แต่เฮ็ดนะ นู่นอยู่ เออ
แซ่บดีเนาะ
นะครับผม อยากกินมือเนาะ มือแบบนี้มันแซ่บดีสมัยเก่า
เขาบ่มากินซ้อนเนาะพี่น้อง เขากินมือเลย
เขาแกล้งกันเลยอะ
แต่เขากินมือไม่ทุกคนเหรอพี่น้อง บ่กินมือสิเอาหยังตัก
ช้อนก็ตักบ่ได้
เอาช้อนตักมาใส่ปากเองได้บ่
แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อ มันก็มันเนาะพี่น้อง
เอาล่ะ
มันหลาย มันหลายมาพี่น้อง อ่ะ หมดตัว
หมดถ้วยยังคั่วหาตอนอยู่เนาะพี่น้อง อุ้ย
แซ่บเด้อ อ่ะ เบิ่งไง ได้เลย กินข้าวกับยัดอั่วกบกับตาทอง สู่พี่น้องมากินนำ <laughs> ยายก็สิจบคลิป กินข้าวกับยัดอั่วกบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะไปติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
เป็นหยังเก่ายุ่งหลายติ
ยุ่งเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฮะ เดี๋ยวว่าติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าเด้อ ให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปจ้า